โอเค สวัสดีครับผมสวัสดีครับ YouTube นะครับ โอเค ก็จริงๆวันนี้ผม ไป ฝังเข็มครอบแก้วมานะครับ นี่ผลงาน นะ ก็จริงๆมันก็จะมีอาการเมื่อยล้านะครับ จริงๆหลังจากที่เราแข่งหรือหลังจากที่เราใช้งานหลังเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ นะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นวัน pull นะครับ วัน pull ก็คือวันดึงนะ ผมจะแบ่งเป็น หลังด้านในและด้านนอกนะ ผมจะแบ่งเป็นหนาและกว้างเนาะนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเป็นหลังด้านในหนานะครับ ก็เล่นเป็น6ท่านะครับ แล้วก็จะมีกว้าง1ท่าก็คือท่าที่7นะครับ ก็จะเป็นตระกูล row นะครับแต่ row ด้านข้างนะครับ หรือตระกูลพวก pull down นะครับด้านข้างนะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็น หลังใน6หลังนอก1นะครับ แล้วก็จะมี biceps อีกสัก3ท่านะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ความสำคัญกับแขนนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าท้องด้วยนะครับท่าหนึ่งโอเคครับเดี๋ยววันนี้มาชมกันเลย นะครับ barbell row นะครับ Smith Machine barbell row นะครับวันนี้ผมก็ใส่กันน้ำหนักแค่ฝั่งละ20พอนะครับ เล่นไม่หนักนะค่อยๆเล่นนะครับตัวนี้เราจะโฟกัสที่หลังด้านในนะครับทำให้หลังของเราหนาแล้วก็ตรงขึ้นด้วยนะครับ จริงๆถ้าสมมุติว่า คนไหนน้องๆคนไหนที่ผอมเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันทำให้หลังเราหนานะ ไม่ใช่กว้างนะหนาขึ้นมานะจากตัวแค่นี้ก็จะหนาขึ้นมานะครับ แล้วทำให้หลังของเราเนี่ยมีรายละเอียดมากขึ้นด้วยโอเค โอเค up โอเค up up โอเค ก็เคยมา12ที พี่ก็จะเล่นทั้งหมดแค่3เซตพอนะครับ ไต่น้ำหนักขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ อย่าลืมนะท่านี้เป็นท่าที่ดีที่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่าวันไหนอยากให้แบบ hard หน่อยก็เป็น free weight ได้เลย นะครับผม โอเค โอเค เคเบิลนะครับ seated row ผมจะเล่นหลังหนาเหมือนเดิมนะครับท่าที่2ผมจะเล่นเป็น lower trap นะครับ หลังด้านล่างและปีก นะครับ lower lat โอเค ผมเล่นน้ำหนักเบานะครับ เล่นโฟกัส ยืด พยายามนะครับ ยืดหลังให้เต็มระยะ นะครับฟู ดึง อันนี้ถือว่าหนักไปนะดึงเข้ามาไม่ลึก พยายามดึงเข้ามาให้ลึก นะครับ โอเค ตอนนี้ทั้งหมด12ครั้งนะครับจำนวน3เซตนะ ถ้าไหวก็เพิ่มหนักนะครับตรงนี้ ยิงฟิลมากเลยท่านี้ ลองไปใช้ดู ครับ โอเคครับ วันนี้ต่อไปก็จะเป็นหลังช่วงบนและ upper trap นะครับก็จะเล่นเป็น หลังช่วงบนนะครับ upper trap นะครับจะเพิ่มความกว้างให้กับหัวไหล่ของเรานะครับจริงๆหลายๆคนอาจจะชอบเข้าใจผิดว่า ว่าหัวไหล่จะกว้างต้องเล่น lateral side raise เนาะนะครับ โอเค เล่นต้องเล่น lateral side raise แต่ no นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับจริงๆมันจะ ต้องเล่นหลังช่วงบนให้กว้างนะครับหรือ upper trap นะครับจะทำให้หลังของเราเนี่ยกว้างขึ้นโอเคนะครับ ตัวนี้เคเบิล นะครับ cable wide grip cable row row นะครับ โอเค จับกว้างนะครับยืนขาให้กว้างนะครับโน้มไปข้างหลังเล็กน้อยชักศอกเข้ามาระดับอก1ยืด 2 3โอเคนะครับ ก็ จะเล่นในแค่10 ถึง 12 ทีหรือ8 ถึง 12 ทีนะครับจำนวน3เซตนะครับโอเค เซต2นะครับก็ น้ำหนักก็จะไต่ขึ้นไปนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเพิ่มหนักอีก เยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมนะฮะ หัวไหล่อยากไหล่กว้างนะครับ ตัวกว้างไม่ได้เกี่ยวกับหัวไหล่หัวไหล่เนี่ยมันเป็นแค่ option เสริมนะฮะเป็นแค่เสริมด้านข้างมันคือเสริมแต่ no ถ้าอยากกว้างจริงๆมันคือหลัง back นะครับ upper back นะครับ lat ของเราทำให้ตัวเรากว้างนะครับโอเค ไป ต่อไปนะครับ ต่อไปมันจะเป็น close grip นะครับเป็น lat close grip lat pulldown นะครับแต่นะครับ มุมในการจับเนี่ยนะครับ แล้วมุมในการ set up ท่าในการนั่งนะครับก็สำคัญ นะครับและการ control grip ลงมานะครับ ก็สำคัญ นะครับอาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ ตัวนี้ครับ close grip lat pulldown จริงมันสามารถโฟกัสหลังด้านในได้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวดูผมนะครับโอเคผมจับไป grip นี่เลยนะครับจับตรงช่วงกลางเลยนะครับ โอเค นะครับ ทีนี้แน่นอนนะถ้าอยู่บนทรงนี้นะครับถ้านั่งอยู่45องศาหรือตรงเนี่ยประมาณ40องศาแล้วดึงลงมาเนี่ยมันเข้าแรดแน่นะครับแต่ผมจะเอาหลังด้านในนะครับก็คือ โน้มไปเลย นะครับกดสะบัก กดบ่าลง นะครับศอกลงมาตรงกลางอก บีบสะบัก หนึ่ง หายใจเข้าลึก ยืดคลายสะบักออกดึง สอง เห็นไหมครับสะบักผม สาม สะบักทำงานแท็บทำงาน เหมือนเดิมนะครับการเล่นหลังนะครับควรเล่นเป็น full range นะครับ full ROM นะครับ ยืดเต็มระยะยืดหดเต็มระยะ นะครับ ให้ทำงานเต็ม 100% ไม่มีกักกักครึ่งกลางๆนะครับ ยืดสุดปึ๊บดึงขึ้นตาโฮ นะครับยืดสุด ดึง โอ โอเค นะครับก็จะประมาณนี้ อันนี้เราก็จะโฟกัสที่หลังด้านในได้ นะฮะเรา เห็นไหมครับมันอยู่ที่การเซตท่าอยู่ที่การ control เนาะนะครับ โอเค โอเคครับไปท่าสี่ของผมละไป โอเค rack pull นะครับ ก็ ผมจะ rack pull นะครับตัวนี้มันจะ เพิ่มความหนาให้กับหลังของเรานะครับ หลังทำให้หลังของเราหนาและตรง นะครับจะ เป็นกึ่ง deadlift นะครับแต่ไม่ลงสุดนะครับ deadlift แต่ไม่ลงสุดนะครับ เราจะโฟกัสที่หลัง ทั้งแผ่นหลังเลยนะครับ ตรงนี้ เพิ่มความหนาได้ดีเลยนะครับจริงๆมันต้องเล่นให้หนักนิดนึง นะครับโอเค ถ่ายวนไปหลังนะครับ โอเค เดินครับจับกว้างช่วงไหล่ นะครับ โอเคพับปึ๊บ ดึงแขนตึง บิดหลังนิดนึง โอเคนะครับ จริงๆตัวนี้เล่นหนักได้เลยนะครับ จริงๆอยากให้เวลาเล่น ย่อเข่าลงไปด้วยนะครับแล้วก็ จังหวะเวลาขึ้นมานะครับ ใช้ช่วง lower ช่วยได้ แล้วก็พยายาม นะครับช่วงเวลาปล่อยพยายามแขนตึง เวลา ขึ้นมา ครับเราใช้ แขนชักศอกเข้าไปด้านหลังนิดนึงเชิดอกรับบีบสะบัก นิดหนึ่งมันทำให้ช่วย บีบหลังนะทำให้หลังทำงานได้ มากกว่ามัดอื่นนะครับโอเค โอเคครับเล่น3เซตนะครับ เหนือเรื่อง แล้วก็ มือด้วย ถ้าใครมีถุงมือหรือ stack ก็สามารถใส่ได้มันก็จะ save แรงกำของเราเพราะมันพอมีถุงมือหรือ มี stack เนี่ย มันใช้ตรง ข้อต่อตรงข้อมือมาช่วยละ มันก็จะ save แรงกำของเราได้ดี มันสามารถเล่นเพิ่มหนักได้ นะครับโอเค แต่ถ้าสมมติว่า จริงจริง stack หรืออะไรเงี้ยจริงๆไม่ต้องใช้ทุกท่าก็ได้นะเพราะว่าจริงๆมันควรจะฝึกแรงกำ นะครับหรือแรง grip ของเรา นะครับไม่ว่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีแรงกำเนี่ย โดยธรรมชาตินะครับถ้าสมมติเรา ไม่มีแรงกำเลยเราใช้ stack หรือเป็นมีตัวช่วยเนี่ยนะครับ แน่นอนคุณไม่สามารถยกหนักได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เล่นทุกท่า กำทุกท่า เล่นกำนะกำทุกท่าเลย เพื่อฝึกแรง grip ของเราหรือแรงกำของเราในทุกๆท่าเลยไม่ว่าจะเป็น lat pulldown หรือ row กำทั้งหมด นะครับ โอเค นะครับ ท่าที่7นะครับของ wall เล่น pull หรือ wall เล่นหลังนะครับผมจะเล่นเป็น หลังด้านนอกหรือกว้างท่าเดียวนะครับ โอเคท่านี้เสร็จเดี๋ยวไปต่อ bicep กันนะครับโอเค lat ก่อนนะครับ lat pull down นะครับชื่อบอกอยู่แล้วนะครับเป็น lat pull down นะครับใช้ lat ดึงลงมาหรือชักศอก feel ชักศอกให้ตรงนะครับเชิดอกรับกด 1ยืด โอ้ up สองที one more ค้างไว้ โอเค หมดพอดีนะครับน้ำหนักนี้นะครับอย่าลืมนะครับสำคัญนะครับฟอร์มในการเล่นนะครับ น้องๆหรือเพื่อนๆนะครับจริงๆผมอยากให้โฟกัส อยากให้เน้นฟอร์มในการเล่นก่อนการ control ก่อนนะครับ การ control ได้การโฟกัสได้ น้ำหนักนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเองถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงขึ้นนะครับ อย่าไปมาถึงใส่น้ำหนักตุ้มตามตุ้มตามนะครับ no เราต้องรู้ก่อนว่าท่านี้มันเล่นได้อะไร นะครับเล่นได้ส่วนไหนนะครับเราถึงจะ เพิ่มหนักให้มัน นะครับ แต่ไม่ถูกก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ย เห็นเขาเล่นน้ำหนักเยอะเราเล่นตามเขา no นะครับ อยากให้ ใส่ใจตรงเรื่องฟอร์มในการเล่นนิดนึง เรื่องการโฟกัสนิดนึงนะครับแล้วก็ มันจะค่อยไปเองนะครับเมื่อกี้หลัง6ท่าแล้วเนาะ7ท่าแล้วนะครับก็ต่อไปจะเป็น bicep แล้วสัก2 ถึง 3ท่านะครับโอเค ท่าแรกก่อนเลยนะเปิดเลยท่าหนักก่อนนะครับ barbell curl นะครับผมจะเล่นเป็นตัวนี้เลยเป็นบาร์20 โลนะครับแล้วก็น้ำหนักมันก็จะอยู่ที่เราใส่ได้เลยตั้งแต่5โล10โล15โลนี่ผมเล่นเอาเบาๆ7โล นะครับโอเคจับกว้างนะครับ ได้จับกว้างผมจะเอาเป็นลูกนี้ลูกในนะครับนี่มีลูกนี้ ลูกนี้เล่นเป็นลูกนี้ โอเคนะครับ จับกว้าง กว่าไหล่เล็กน้อยนะฮะ โอเคยืนให้มันมั่นคงเลยขากว้างเลยครับ curl ขึ้นมา ลงสุด curl ขึ้นมา โอเค นี่ครับ นี่ก็เป็น bicep curl นะครับเป็นตัวนี้ curl ขึ้นมายืดนะครับแล้วก็ flex ทุกครั้งนะฮะ ยืด แล้วก็ flex โอเค8 ถึง 12 ทีนะครับ เอาน้ำหนักที่ได้นะครับ โอเค มา bicep ที่2ก็จะเป็น incline นะครับ dumbbell curl 12 ที 2.5 นะครับ เบาเบาๆก่อน โอเค curl โอเค ซูมแขนหน่อย โอ้ up up โอเคครับก็8 ถึง 12 ทีนะครับถ้ามันไหวก็เพิ่มหนักได้อีก นะครับ โอเค ดูดิฟูปะ ก็ฟูอยู่นะ ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ forearm นะครับขาดไม่ได้ นะครับมันจะมีความนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับแต่วันนี้ผมจะเล่นด้านบนครับ hammer นะครับ dumbbell hammer curl นะครับเล่นเป็น20โลนะครับเอาที่ไหวนะครับ โอเค นะครับ โอเค hammer curl นะครับ โอเค ครับ ก็ ตัว hammer ครับ จริงๆสำคัญนะครับ มันเอาไว้ช่วยในส่วนของการที่เราเล่น หลังด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lat หรือจะเป็น row ครับ ก็ถ้าเรามี hammer หรือ forearm <laughs> ถ้าเรามี forearm ที่แข็งแรงนะครับ มันก็จะ ช่วยได้นะครับ พลาดไม่ได้นะ ครับ dumbbell hammer curl โอเคนะครับ เล่นทั้งหมด 3 เซต เล่น 8 ถึง 12 ที น้ำหนักที่ ไหวนะครับ ฟอร์มที่ยังคุมได้อยู่ นะครับ หนักเกินไปคุมฟอร์มไม่ได้ก็ไม่ควรเล่นนะเบาหนักลงมานะครับสำคัญคือเน้นฟอร์มในการเล่น อย่าลืมนะครับ โอเค นะครับ แล้วก็ วันนี้ก็จะเป็นอย่างที่นะหลังนะครับ วันที่วัน pull ว่าวันนี้ผมจะเป็นหลังด้านในนะครับ ก็จบไปละนะครับ ก็ จริงๆก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน leg day นะครับ ห้ามพลาดนะครับ leg day นะครับ แล้วก็ พักวันหนึ่งนะครับพุธ pull day พักวันหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเป็นวันพุธต่อนะครับ โอเค นะครับ ก็ ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ พี่ๆนะครับช่วย ติดตามนะครับ กด subscribe กดติดตามผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ นะครับ หรือทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วก็ ส่วนวันนี้ถ้าผิดพลาดยังไงก็ติชมหรือ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ